สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็มีตัวรถกระบะแคปอีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเติมสต็อกที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเราใหม่อีกหนึ่งลำนะฮะต้องบอกเลยนะครับลำนี้น่าจะโดนใจพี่ๆหลายๆท่านหรือว่าวัยรุ่นที่กำลังอยากออกรถกระบะซิ่งซิ่งใช้งานสักคันหนึ่งแนะนำเลยคันนี้ราคาย่อมเยาและจบแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอ่ะรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อ่านขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะฮะเป็นตัว Space Cab นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด ต้องบอกก่อนนะครับสำหรับตัว Isuzu ที่เป็นแคปตอนนี้เนี่ยมีคุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันบางคนอยากได้เป็นพวกแบบตัว X Series บางคนอยากได้เป็นตัวพวกแบบเริ่มต้นอะไรประมาณนี้คือมันจะมีตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าเกิดมองดูหลักๆตอนนี้นะฮะจะมีเป็นตัวรุ่นนี้คันเดียวนะครับที่ในเดือนพฤษภาคมแบบนี้เนี่ยมันมีตัวรถเข้ามาเติมใหม่นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวปี สิบเจ็ด หนึ่งจุดเก้า ตัว S มันคือตัวเริ่มต้นนะฮะสีขาวเดิมโรงงานรถสวยครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือว่าพบเจอเรื่องที่อย่างพูดมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหลอดไส้เดิมโรงงานและก็ตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ยังไม่มีสามารถใส่เพิ่มเติมได้อันนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งหรือว่าเดี๋ยวมาว่ารายละเอียดกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็จะเป็นตัวบล็อกเล็กนะฮะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับเครื่องสวยกริปนะฮะไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะครับคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุด แต่ถ้าเกิด Isuzu เนี่ยนะฮะมันเสียอยู่อย่างเดียวนะครับคุณลูกค้าก็คือในเรื่องตัวออปชั่นเนี่ยของตัวรถอาจจะน้อยไปสักนิดนึงแต่ถ้าเกิดเรามองถึงตัวรูปทรงหรือว่า body ของตัวรถต่างๆนานาตรงนี้เนี่ยมันถือว่าตอบโจทย์ ตอบโจทย์สำหรับยังไง ในเรื่องของตัวความสวยงาม ในเรื่องของตัวของแต่ง ในเรื่องของคนที่อยากหารถในราคาย่อมเยาใช้สักคันหนึ่ง ถ้าเกิดเรามองในส่วนของตรงนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้า คราวนี้แล้วว่าตัว warranty ร้านนะครับ เรามีการรับประกันตัวเครื่อง และก็เกียร์ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับ พร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานอีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ ส่วนของตัวล้อเนี่ยเราใส่เป็น ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด แล้วก็รัดด้วยยาง สอง สามห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นตัวยางของ Your Star ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ที อี หยอดแดง ถือว่าเป็นงานที่สวยมากๆ และก็เป็นตัวพิมพ์นิยมของใครๆหลายๆคนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองถึงตัว standard หรือว่าลายปกติทั่วไปที่คนนิยมใส่กันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวรถเก๋งหรือว่าในตัวของตัวรถกระบะ ตรงนี้จะเป็น ที อี กันซะเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรง แก้มข้างนะครับ แล้วก็เป็นตัว Space Cab นะฮะ cab สามารถเปิดได้ แต่ถ้าเกิดถามว่าตัวเปิด cab ตรงนี้เนี่ย อันว่ารีโวมันจะกว้างกว่าอยู่หน่อยนึงนะครับ ISUZU เนี่ยคือมันจะแคบไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดถามว่าในส่วนตัวภายนงภายในอะไรประมาณนี้เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมาย เพราะว่ามันเป็นตัวรถ cab เหมือนกัน คราวนี้แล้วว่าตัวล้อลงล้อหลังนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นตัวซีรีส์เดียวกันแล้วก็ยางสเปคเดียวกัน แต่ว่าตัวสีด้านข้างเนี่ยสวยเสมอกันจรดด้านท้ายนะครับ ก็อย่างที่แอนบอกว่าในเรื่องของตัวรถตรงนี้เนี่ย แม็กใส่แล้วจัดทรงตัวรถแล้วเรียบร้อยที่เหลือคุณลูกค้าอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันที่ร้านได้อาทิอย่างเช่นใส่ตู้ใส่คอกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองมาเลือกเพิ่มเติมกันอีกทีนึงว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นแบบนี้เลยก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ตู้ด้วยอยากได้คอกด้วยตรงนี้เรามาคุยกันเดี๋ยวจัดการตรงนั้นให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายตรงนี้เนี่ยฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ แต่ว่าตัวมือเปิดฝาท้ายตรงนี้จะเป็นแบบสีดำด้านนะครับ แล้วก็ไฟเบรกตรงที่สามเนี่ยจะอยู่ตรงหัวเก๋งอีกทีหนึ่งนะครับ แต่โดยดูทั้งหมดทั้งรวมแล้วว่าตัวรถสีขาวพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดก่อนออกจากร้านเราจะมีขัดทรงขัดสีอะไรเงี้ยให้คุณลูกค้าแบบอย่างดีเลย เพราะว่าอะไรมันต้องในเรื่องของตัวความดูแลรักษาทำความสะอาดสักนิดนึงครับ เพราะว่า ISUZU เนี่ยถ้าเกิดสีนี้มันไม่ใช่เป็นพวกแบบขาวมุกไม่เหมือนกันนะฮะ มันก็จะเป็นพวกแบบอม super white หน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ส่วนที่เหลือถ้าเกิดคุณลูกค้าตรงไหนดูว่ามันขัดตาขัดใจยังไงอยากเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติม เดี๋ยวเราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว body ด้านนอกทั้งหมด เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ โอเคนะครับ เราเข้ามาดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยสำหรับตัว S นี่ถือว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ แต่สำหรับตัวเครื่องเล่นตรงนี้แหละครับคุณลูกค้าน่าจะ ขัดใจกันนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดเป็นส่วนตัวของที่อ่านมองเนี่ยนะฮะคือตรงนี้เนี่ยมันน้อยไปหน่อย ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่จริงๆแล้วว่ามันคือเป็นตัว Space Cab ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเขามีการปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับแปลงอีกทีนึงน่าจะดีกว่านี้ แต่ถ้าเกิดเรา ดูในอีกมุมหนึ่งนะครับคือเน้นในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานในตัวรถของตัวโครงตัวเครื่องตัวโครงตัวเกียร์อะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยสำหรับตัว S นะครับที่อันเห็นคุณลูกค้าออกจากทางร้านเราไปแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนพวกแบบของตัวท็อปมาใส่กันเยอะ อย่างเช่นเอาพวกแบบของตัว L เอาของตัว Z มาใส่ประมาณนี้นะครับและก็ส่วนของตัว แอร์ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับถือว่าในส่วนของตัวออปชันนี่ไม่มีอะไรเยอะมากนะฮะก็คือมันจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ทางบริษัทหรือว่าทางป้ายแดงเนี่ยเขามีออปชันมาให้ซะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนของตัวกุญแจนี่จะเป็นตัวดอกธรรมดานะครับแล้วก็กระจกจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แล้วก็จะมี central lock ให้ แต่ว่าตัวมองข้างตรงนี้เนี่ยเป็นแบบ manual ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็เกียร์ธรรมดาเป็นแบบหก speed เหมือนเดิม ส่วนตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำครับ คล้ายๆกับตัวแบบ จะเหมือนกำมะหยี่ก็ไม่ใช่นะฮะแต่จริงๆมันเป็นตัวเบาะผ้าเฉยๆนะครับแค่ตัวเนื้อผงเนื้อผ้าอะไรเงี้ยมันจะดำๆคล้ายๆกับตัวกำมะหยี่หน่อยนึงนะครับแต่ถ้าเกิดถามในอีกแบบหนึ่งก็คือในเรื่องตัวความกว้างนะครับถามว่ากว้างไหมก็กว้างในระดับหนึ่งนะครับคือตัวรถแคปเนี่ยหลายๆรุ่นหลายๆแบบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากนักแต่ถ้าเกิดเราจะดูพวกแบบรถทั้งแบรนด์ญี่ปุ่นหรือว่าพวกแบบโตต้าISUZUอะไรประมาณนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับพวกแบบนาวาร่านาวาร่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะเพราะนาวาร่าออปชั่นจะเยอะกว่าแล้วก็ในเรื่องของตัวภายในมันจะกว้างกว่าหน่อยกว่านี้นิดนึงนะฮะเท่ากับที่อ่านเคยนั่งมานะครับจะเป็นประมาณนี้เลย แต่ถ้าเกิดเรามองสภาพแล้วทั้งภายนอกและภายในนะครับทุกจุดสวยเนียนเดิมๆรถพร้อมใช้งานทันทีนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันดีกว่าครับ โอเคนะครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับตัวรถเข้าใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมแบบนี้นะครับก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะฮะหรือว่าเป็นตัว Space Cab ตัวเตี้ยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยอีกรุ่นหนึ่งอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคราวนี้นะว่าตัวปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เนี่ยที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสน หกหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดตรงนี้คุณลูกค้าประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ตรงนี้เนี่ยอย่างที่อันบอกในหลายๆคลิปหรือว่าในหลายๆไลฟ์สดนะครับ ถ้าเกิดมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต อันนี้เราต้องมาคุยกันก่อน ว่าคุณลูกค้าทำอาชีพอะไร รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ และก็ต้องใช้เอกสารอะไรในการออกรถบ้าง รายละเอียดต่างๆ ตรงนี้เนี่ยยังไงโทรเข้ามาสอบถามกันดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะได้เข้าใจทั้งคนซื้อและก็คนขายด้วย ยังไงก็ต้องขอฝากตัว Space Cab คันนี้ไว้ด้วยนะครับ แม็กพร้อมแล้วที่เหลืออยากได้อะไรเพิ่มเติมยังไงบอกได้ อย่างเช่นใส่ตู้ อย่างเช่นใส่ข้อประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ และก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะ เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถเข้าใหม่ไหม หรือว่ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูได้เลยนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้ และเดี๋ยวคลิปหน้าอ่านมาจะทำให้ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ